มากินต้มส้มปลานิลนำกันเด้อครับมื้อนี้ได้เมนูต้มส้มปลานิลแหละครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยมันก็ต้องเฮ็ดให้น้ำต้มส้มให้มันหอมๆครับผม ฮากผักชีครับลงไปเลยฮากผักชีหอมครับ ฮากผักชีหอมข่า ข่ากระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดครับผม เอาลงไปเลยมันจะได้หอมๆเวลาเวลาต้มส้มครับ สดเข้าไปน้ำจะได้หอมๆตามด้วยผงปรุงรสเลยครับผม ผงปรุงรสลงไปเลยครับ ผงปรุงรสเพิ่มความนัวความหอมด้วยผงปรุงรส เดี๋ยวจะมาปรุงผมจะปรุงเครื่องเลยเด้ครับ ถ้าบ่นัวเดี๋ยวค่อยมาซิมปรุงอีกรอบครับผม อันนี้ผงนัวครับผงนัวลงไปเลย น้ำปลาครับผม ผมจะใส่ประมาณนี้ครับผมน้ำมันร้อนเดือดๆแบบนี้ ปลาลงไปเลยครับ ปลานิลครับผมหลังจากที่ล้างทำความสะอาดคั่วดีๆเขาลงไปเลยครับ สดน้ำ ตามด้วย ผมจะใส่เป็นมะขามครับผมมะขามสดท่านผู้ชมใส่น้ำมะขามเปียกหรือว่ามะขามเปียกก็ได้คือกันใบขามก็ได้คือกันครับ ช่วงนี้มดแดงก็เข้ากันคือกันแต่ว่าผมมีมะขามสดนี่แหละครับมะขามเปรี้ยวสดลงไปเลยสดน้ำส้มๆ เพิ่มสีสันเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะเขือเคี่ยน้ำอีกครับ บ่ต้องคนมันครับปล่อยมันฟดอยู่นี่แหละ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกด้วยมะพริกครับเพราะพริกแห้งเลยครับพริกแห้งที่ย่างไฟไว้ ส่วนหัวหอมแดงเดี๋ยวผมสิปอกเอาส่วนที่ดำๆมันออกก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวลงไป ลงไปเลย สด น้ำสดน้ำต้มส้มกลิ่นหัวหอมไปนะมันหวานๆหอมๆดีอยู่เด้ครับ ปอกเอาดำมันออกแล้วก็ลงไปเลย ถ้าท่านใดยังบ่ทันได้ลองสูตรนี้จะค่อยไปลองเบิ่งเด้อครับสำหรับผมแล้วผมว่าน้ำต้มส้มมันหอมดีอยู่เด้ รอปลานิลมันสุกแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวสิได้มาซิมเบิ่ง ปลาก็สุกแล้วเด้อครับ เดี๋ยวสิมาโรยตบท้ายด้วย ผักหอมเปรย์กับต้นหอมครับผมเอาลงไปเลยเพิ่มเพิ่มความหอมอีกครับ เดี๋ยวคนเข้ากันจักหน่อยครับคมผักหอมเปรย์ลงกับต้นหอม เข้ากันอยู่เด้ครับต้มปลากระไดโรยผักหอมเปรย์แบบนี้เดี๋ยวผมจะมาชิมมึงก่อน อืมความหอมนี่มาแล้วครับแต่ว่าผมว่าอยากจางหน่อยนึง ผมจะเติมน้ำปลาอีก ความเสิร์ฟเลยแหละครับบัดนี้ มื้อนี้ก็พามา เฮ็ดต้มส้มปลาแล้วครับผมเพื่อท่านผู้ชมอยากมาลองเบิ่งสูตรนี้บางท่านอาจสิเฮ็ดคือกันหรือว่า บางท่านอาจสิยังบ่ทันเฮ็ดเนาะครับจั่งไปลองเบิ่งเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้มส้มปลานิลแหละครับผมมาๆครับมากินข้าวนำกันเด้อครับบัดนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ